สวัสดีครับผมนายนิพนธ์ บึงชื่นนะครับเป็นเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟที่เขื่อนห้วยแม่ผงครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โยมพี่ของอาตมาภาพนำกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้ามาปลูกบนพื้นที่เขื่อนแม่ผง ครั้งแรกทดลองอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ก็รู้สึกเห็นว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยออกผลผลิตดีรสชาติผ่าน ก็เลย ชักชวนชาวบ้าน ที่มีสวนชาอยู่ในในข้างบนเนี่ยมาร่วมกันปลูกเพิ่ม ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น ต้นด้วยกัน
ชาที่เป็นเปลือกกาแฟเนี่ยมันจะรสรสของมันคือหวานเปรี้ยวฝาดนะฮะ
พัดแล้วก็เราก็ไปคั่วคั่วด้วยหม้อขางของเราเนี่ย ดังไฟ
สำหรับเมล็ดกาแฟเนี่ยเราจะคัดเก็บจากต้นเลือกทีละเมล็ดเราจะไม่เก็บทีละพวง
เราก็มาคั่ว คั่วแล้วตามที่ลูกค้าต้องการ มันจะมีสามเกรด คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม ถ้าเปิ้นสั่ง แบบไหนเราก็คั่วให้ลูกค้า